สวัสดีครับ ผมนาย SomkiatDuM ครูแผนกวิชาการจัดการสำนักงาน และการจัดการโลจิสติกส์วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ ผู้เข้ารับการอบรมการจัดทำสื่อผ่านโปรแกรม Canva รู้สึกประทับใจมากวิทยากรเก่งมากเข้าใจง่าย และเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจมากครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนหรือการทำสื่อได้ดีมาก เพื่อนๆ พี่ๆ ก็น่ารักเป็นกันเองที่สำคัญต้องขอบคุณวิทยากรทุกท่านที่มาให้ความรู้ในครั้งนี้ และภาพถ่ายสวยๆครับ